เดินดินกินเที่ยว สวัสดีครับท่านผู้ชม เดี๋ยววันนี้เราจะมาผัดผักบุ้งนาใส่หมูสามชั้น ผัดพริกแกงนะครับท่านผู้ชม นี่ผักบุ้งนาเราเด็ดไปแล้ว แต่สูตรของเราจะเอาไปลวกก่อนท่านผู้ชม นี่พริกแกง นี่คือหมูสามชั้น หมูหมักด้วยนะ เราหมักไว้แล้ว เดี๋ยวเราจะมาผัดกันครับท่านผู้ชม อันนี้เราต้มน้ำนี่เราต้มน้ำไว้ครับ เพื่อจะลวกผักบุ้งนา นี่เราใส่ผักบุ้งไปลวกก่อนนะครับท่านผู้ชม มาลวกก่อนนะครับท่านผู้ชม ก่อนที่เราจะไปผัด ตอนนี้เราลวกก่อนนะครับ ลวกเสร็จแล้ว เดี๋ยวเราจะนำไปผัดกัน ตั้งกระทะใส่น้ำมัน เพื่อผัดพริกแกง ให้หอมเลยครับแกง หมักไปเลย สามชั้นหมัก เดี๋ยวเราต้องขอเหยาะน้ำนิดนึงนะครับท่านผู้ชมเอาลืมเปิด <laughs> นิดนึง เพิ่มเครื่องครับชูรส ผงปรุงรส น้ำตาลทราย ตามด้วยน้ำปลา ได้ที่แล้วใส่ผักบุ้งไป เสร็จแล้วครับท่านผู้ชม สามชั้นผัดผักบุ้งนา ลองไปทำกินกันดูนะครับท่านผู้ชมครับ รับรองเมนูนี้อร่อยถูกใจแน่นอนครับ เดี๋ยวเราไปตักใส่จานกันเลยครับ ผัด ผักบุ้งนาหมูสามชั้น มาครับท่านผู้ชมมาเรามาตักใส่จานกันเลยนะครับท่านผู้ชม เสร็จแล้วครับ เป็นไงครับท่านผู้ชม เมนูประจำบ้านเมนูง่ายๆกันแล้วครับท่านผู้ชม สามชั้น ผัดผักบุ้งนา ผัดพริกแกงนะครับท่านผู้ชม ผัดผักบุ้งนา
เท้าอยู่นี่ เดินไม่ต้องใส่รองเท้า โดนไป บ้าน
อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ